มาเบิ่งน้ำท่วมพี่น้องมัน นี่ข้างหลังผมในน้ำขึ้นข้างขึ้น ทางเข้าเมืองขอนแก่น เบิ่งรถน้ำแห้งครับ เออ อ่าเปิด เขาเจ้ากำลังเร่งอพยพ ชาวบ้านอยู่น้ำมันขึ้นสูงแห้ง เพราะว่าคันแม่นพายุลงมาอีกกันแล้วเลยล่ะ มันจะคักก็เก่า เบิ่งข้างหลังผมเลย โอ้ ท่วมหลังคาเลยผม คนมาเบิ่งน้ำท่วม ได้สภาพจราจร <laughs> โอ้ น้ำไหม น้ำไหลเชี่ยวน้ำไหลเชี่ยว โอ้มื่อนี้พามาเบิง มวลน้ำมหาศาล นี่ครับ ขึ้นคักเด้อเนี่ยเขาปล่อยน้ำเพื่อนมา คนน่ะตั้งหลังคาบ้านเจ้ล่ะ เดี๋ยวค้นหาป่า อันนี้คือกำลังสิเข้าเมืองขอนแก่นนะครับเนี่ย เดี๋ยวโอ้น้ำ น้ำไหลแห้งหมดเลย ไหลแห้งไหลแห้ง กำลังจับปลากัน ปลาบึก ปลาบึกตัวเบิ่ม เขาจะยิงปลากัน ปลาบึก